Good morning กับเช้านี้กับอากาศ สิบสี่ องศานะครับ ตอนเช้าๆ ตื่นมาก็หิวข้าวเลยครับ ก่อนอื่นก็ต้องเติมพลังก่อนเข้าสวนนะครับ วันนี้ก็จะมาตัดผักบุ้งนะครับ เมนูที่คิดไว้ก็น่าจะซดร้อนๆนะครับ เป็นจิ้มจุ่มแล้วกันเนาะ เอาง่ายๆเลย แล้วก็ผักโหระพานะครับ อันนี้ช่วยเพิ่มความหอมให้กับน้ำซุปได้ดีเลยทีเดียว อันที่จริงก็ไม่มีอะไรมากครับ มีผักที่สองชนิดที่ตัดได้ในสวนตอนนี้เนาะ อย่างอื่นยังไม่โตเลยนะครับผม โอเค อืม สัมผัสกับบรรยากาศเช้าๆนะครับ กุหลาบของแฟนกำลังบานเลยนะครับ ซื้อมาหมดไม่รู้เท่าไหร่แล้วเนาะ <laughs> อ่านะครับผม ก็จัดแจงเตรียมของนะครับ น้ำซุปนะ อันนี้เป็นจานเนื้อ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับจิ้มจุ่มก็คือน้ำจิ้มสูตรเด็ดของทางร้านนะครับ อันนี้ก็คือน้ำจิ้มสุกี้นะ อันนี้น้ำจิ้มหวาน น้ำจิ้มขมนะครับ มีอยู่สามสูตรแล้วครับ ของทางร้านเราเนาะ ทุกอย่างพร้อมแล้วก็ทำการแสดงได้เลยนะครับ เปิดเตารอน้ำเดือดใส่ผักลงไปนะครับ จิ้มจุ่มก็เป็นเมนูอีกเมนูนึงนะครับ ที่ทำให้
เออ ต้องแกะออก
ทุกคนในครอบครัวได้มากินร่วมกันนะครับผม ก็เป็นอะไรที่สุดยอดและยอดเยี่ยมมากนะครับ ในตอนเช้าๆนะ <laughs> ถ้ามีเวลานะครับ ถ้าวันไหนเด็กๆไปโรงเรียนก็ไม่ได้กินเมนูนี้กันเนาะ โอเคนะครับ ใส่ทุกอย่างลงไปเลยนะครับ สังเกตว่ามื้อเช้าจะไม่หนักเท่าไหร่เนาะ ไม่ค่อยมีแป้งนะครับ ก็เน้นเนื้อไปแล้วกัน เน้นโปรตีนนะ ก็ทำตัวชิวไปในระหว่างรอหม้อเดือดนะครับ
ผู้ใดให้มึงไก่ทางนี้
นี่โฟร์ เอฟ เอฟ แล้วก็สามารถรับประทานได้เลยนะ นี่นะครับ นั่งกินซุมกันตอนเช้าๆครับผม หลังจากนั้นก็รอไปลุยงานต่อนะครับ อันนี้ก็ลูกๆยังไม่ตื่นนะครับ ก็ไปปลุกมาสองสามรอบ ช่วงนี้เด็กๆจะตื่นสายนะครับ ไม่ใช่แค่เด็กๆอ่ะ ผมแบบประมาณหกโมงครึ่งนะครับ ปกติจะตื่นตีสี่ตีห้านะครับ แต่ทุกวันนี้หกโมงเลยนะ เนาะ ตื่นสายว่ามันนอนหลับสบายซะเหลือเกินนะครับ ช่วงนี้ขดอยู่กับผ้าห่มกับหมอนข้าง โอ้โห สุดยอดเลย นี่นะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆที่หน้าสวนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ